นกเอี้ยงเอ๋ยมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต นกเอี้ยงเอ๋ย มาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต
ใช้ฮาร์ปิก Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นจัดการคราบติดแน่นฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์คุ้มกว่าถึง
นกเอี้ยงหัวเล็ก
ห้า เท่า
<laughs> มันกินข้าวเกรียบเองนะพ่อ
นายชอบเหมือนเดิม นายดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลด์ทุกวัน สกอตรังนกแท้รอยัลโกลด์รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ
เอ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มวันดีๆ เช้านี้ดื่มสกอตรังนกแท้แล้วหรือยัง
ท่าท่าใหม่ดูท่าใหม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเราสองคนอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายการ
โอ้ เจ็บ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับพูดแม่นะของ อี พี ที่หนึ่งสนุกกันไหมครับ
สนุกมากๆเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราได้สอบ